ในบ้ไนยน้าไม่ยากปฐมมาแห่งคำชโนดก็เชิญต้อนรับสายยาตพยานนารับเชิสมเด็จูพุทธชลโมทนารสูพิทีนาศลายีโอแม่นาคีลาปทารนพยามมุดจะมิเคยชบมาอสเสด็จมาไวให้แลรับปู่พุทธชนที่สูสี พยายามสักแต่มัรโตทโธตระพลาเคยก่อกทุกคนรับอยู่บกนต้ได้รับบารมีจากมุโธตระพลาหน้าเสียงหน้าเกาเสียงมากสังเสียงองค์พญานาคราอาิรักนาครามหาบุอันศักดสิ์ นาคราชามุ sociedad, ああ่งเป็นใจอินทร์รตนาคราชนำพุศลมาสู่สุวรรณนาคานาคราชเจ้าเฉิอาภิสิทธิมหานาคราชอเมกันสุนตภรัตน์นาคราชต่างภรรยาของนาคราชตาบาลไทยต่างบาราศักดิรัโฉลักษ หน้าคราเจ้าหน้าเจ็ดเสียงหน้าเก้าเสียงหน้าสามเสียงเจ้าแห่งบาดาลผู้ศักดิ์สิทธิ์ขุประองค์ทัพประทับมาสู่สถาโลกราชพิธาเปิดพักบารมีสถาอาศนิรุนจุดดังประทานมา โอ้จบแล้วกายวาจาจิตังอาหารวันทานาคาทิปตีสีสุโตวิสุธิเทวาปุงเทน้ให้ว่าสามให้ว่าสามครั้งแล้วก็ยังมหานาโคกิติมันติสุติมันโตอิมิเชกาเลนะมหานาคังยังมหานาโคกิตจิมันติสุติมันโตอิมิเชกาเลนะมหานาคว่าสามครั้งนะครับก็เนันว่าตอกาเชิญพบผู้รักสักระบุดาทำไมว่า ปัญญงใก็ลืมอมาหาท่านนะครับปาญามหานาโตนี่เป็นภาษาของปัญญาครับครับโผล่ขึ้นมาตรงนี้ทางต้นมะเดื่อใหญ่เนี่ยทําไมมันขึ้นช้าเพราะสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มนุษย์ทาคือสารปู่และตรงนี้ที่เรานั่งเรายือนอยู่เนี้ยและสะพานเป็นปูนทั้งหมดครับน้ำหนักดิงเยอะมากเลย ก็จะขึ้นได้เนี่ยต้องดันขึ้นก็จะดันขึ้นได้ก็ต้องน้าเยอะกว่านี้อีกอ๋าลอยต่อที่ลอยต่อพญานาคเดี๋ยวนี้ข้างล่างเอานิ้วมือเราหย่ได้แล้วเพราะเขายกระดับฐานนี้ขึ้นครับนี่เป็นอย่างนี้บางคนไม่ได้ดูก็าอาจจะไม่เข้าใจตัวพญานาคนะั้นตัดเป็นสองท่อนนะครับตัดออกไปฝั่งของมนุษย์และของเทพ ท่านผูพระยาสีสุดโธไม่ได้ต่อกันนะครับเพียงแต่เอาปลอกมันนี้มาลัดไว้ไม่ให้มันส่องโบถ่าะนัก็พอแต่มันใกล้กันเหลือเกินพอมันยกระดับขึ้นมาแล้วถ้าน้ําเยอะๆกว่านี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ก็รอดูอยู่ว่ามันจะแตกไหมถ้ามันยกระดับขึ้นมานะถ้ามันชนกันอย่างนี้เมื่อมันยกทางนี้ขึ้นมาหัวทั้งบนเนี่ยมันจะชนกันข้างล่างมันจะอ้านะครับ ถ้ามันอ้าแล้วถ้ามันขึ้นไม่ได้มันก็ตัวบนนี้ก็จะแตกได้ก็รอดูอยู่ครับเรื่องราวที่ของคำชโนดก็เป็นมาอย่างนี้แหะครับ